สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า Ranger แสงใหม่เดือนหน้านะครับจะโหดหรือจะจ่อยนะครับซึ่งไลฟ์ทางการเมื่อวานก็ spoil ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็1 ทุ่มตรงนะทุกช่องทางของ LINE นะครับทั้ง เพจไทยนะครับบัญชีไลน์ทางการทุกประเทศเลยครับ Twitter ญี่ปุ่นนะก็ spoil พร้อมกันหมดเลยนะครับแล้วก็ spoil เป็นแบบ teaser แปลกนะคือทีมใหม่อะทำอะไรแบบว่าแปลกหลายหลายอย่างมากอ่ะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังเพราะว่าไปคุยข้อมูลล่าสุดมาก็ได้ข้อมูลมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับคือเรียกได้ว่าปกติเขาจะให้ทายเป็นเงาบ้างเป็นธีมบ้างเป็นอะไรบ้างอันนี้คือ เป็น teaser มาเลยนะครับว่าสรุปเป็นรอนไม่ต้องมาแบบงุบงิบงึบงับนะครับแต่ว่าผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าพอมันเป็น teaser ปุ๊บเนี่ย มันเป็นคลิปวิดีโอที่ทำเพื่อที่จะมาโปรโมทล่วงหน้าฉะนั้นเนี่ยของจริงอาจจะตรงเป๊ะเลยก็ได้ 100% ครับหรืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงข้อมูลจนนาทีสุดท้ายนะครับแต่ว่าเมื่อวานที่เราเห็นกันเนี่ยที่มีแน่ๆนะครับอันนี้ฟันธงมาเรียบร้อยนะครับก็คือ skill ฟองสบู่ซึ่งตรงเนี้ยเขาเหมือนถาม feedback อยู่บ่อยครั้งอยู่กันนะฉะนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะเน้นแหละน่าจะเป็น skill ทางอวยหรือเปล่าแต่ว่าเราก็เห็นหน้าเห็นตาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้อมูลคลิปนี้ฟังกันแล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะเปิดตู้เดือนนี้หรือจะไปเปิดเดือนหน้าหรือจะแบ่งเปิดอะไรยังไงอันนี้เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันนะครับ ตู้กาชานะเพิ่ม rate คู่เทพไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นตู้แยกนะแต่ว่ามันก็เปิดออกอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยใครจะเปิดตู้อะไรก็ไปทางนั้นชอบจีองจัดจีองนะครับชอบไทโยจัดไทโยนะผมว่าของเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ดีทั้งคู่นะครับก็ใช้ดีกันคนละแบบนะครับใครพร้อมมีทุนอยู่นะครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google เปิลครับเติมถูกครับหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝันร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android ครับก็จะเป็นแพ็คหลักๆเลยนะ Ranger Pass การ Ranger พิเศษใครใช้ Android เนี่ยต้องรีบจัด2แพ็คนี้ทันทีเลยนะครับอันนี้ไปเติมด่วนนะแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปแจ้งระบบแล้วก็แพ็คที่จะเติมด้วยนะเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงเติม Idle Ranger แน่นอนนะ collabo ทางนั้นเป็นแฝด5เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสู่กันฟังนะว่าจะมีโอกาสมาในเกม Ranger ไหมใครสนใจไปจัดนะขอให้ได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับ Ranger ตัวใหม่ก่อนเลยครับผมลงเป็นภาพนิ่งนะเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยเราไปดูย้อนหลังในช่อง YouTube LINE Rangers Thailand ก็ได้นะครับซึ่งพอเราเห็นนะครับออกมาลักษณะเนี้ย ผมแน่นอนไม่สามารถฟันธงได้ว่า มันจะเก่งหรือมันจะกากแต่ผมกล้าฟันธงได้อย่างหนึ่งว่าถ้าออกมาเป็นแนวนี้ มันอาจจะยังไม่ได้แบบโหดถึงขั้นสุดไหมแต่ จะเก่งเหนือบาวล็อกไหมผมว่าไม่ใช่ทางแล้วผมว่าเป็นคนละทางแล้วหรือต่อให้มี damage นะครับมันก็อาจจะแบบว่า ไม่ได้มาแทนบาวล็อกผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับเบื้องต้นนะ เอาดูจากภาพนิ่งก่อนนะใครดูเคลื่อนไหวก็ไปดูที่นั่นนะบัญชีทางการหรือว่าช่อง YouTube ย้อนหลังก็ได้นะครับก็แน่นอนครับว่ามาเป็นธาตุแสงอันนี้คิดว่าไม่น่าจะพลิกล็อกเพราะว่า มันออกมืด2เดือนติดเกมไม่เคยทำมาเป็นธาตุเดียวธาตุพิเศษเหมือนกัน3เดือนติดนะก็สุดท้ายก็กลายมาเป็นธาตุแสงนะครับ จุดที่เราเห็นเบื้องต้นก่อนนะจุดที่เราเห็นก่อนเนี่ยก็คือ เรื่องของตำแหน่งการยืนดูแล้วค่อนข้างจะยืนใช้ได้พอยืนใช้ได้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็พอดูใน teaser นะครับมันไม่ได้ตี splash ตี splash ก็คือตีธรรมดาแล้วก็โดนหลายตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมมองว่า มันอาจจะ เป็นว่องไวหรืออาจจะพลิกเป็นพลังแต่ว่าด้วยตำแหน่งยืนนะด้วยตำแหน่งยืนเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเอียงไปทางว่องไวซะมากกว่าเพราะว่าเกมมักจะทำท่าตรงข้ามที่ออกมาค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันนะของปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้นะอันนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นว่องไวแสงมาคล้ายๆกับตัวโคนี่เมดมืด ที่มีทั้งป่วนนะครับมี summon ออกมาป่วนนู่นนี่นั่นครับก็เลยคิดว่าน่าจะทำมาชนกันซึ่งพอทำมาชนกับตัวโคนี่เมดปุ๊บเนี่ยผมเลยมองว่าทางความเก่งน่าจะถูกลดระดับลงประมาณนึงแต่ก็มันฟันธง 100% ไม่ได้เนอะเกมนี้คือเราต้องดูพื้นฐานแล้วก็นำมาทดสอบใช้งานจริงและไหนมันก็จะมี combo อีกนะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า มันอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับ ส่วน ตรงที่ไม่ใส่เกียร์นะเอาตรงๆนะเรื่องเนี้ยเรา feedback กันหลังๆ feedback กันบ่อยมากว่าเวลาทำ teaser ทดสอบอะใส่เกียร์ให้ดูหน่อยได้ไหมเราต้องการเห็นรูป skill เห็นท่าออก skill ท่า buff ท่านู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมเอารูปนี้ให้ดูดีกว่าผมคิดถึงช่องพี่หมีบาวเลยนะครับช่องนี้ยังอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้อัปเดตแล้วผมไม่รู้ว่าปัจจุบันสามารถทำแบบนี้ได้ไหมเอาจริงๆผมอยากจะส่งนะครับ ทีมผู้พัฒนาของญี่ปุ่นเนี่ยมา train งานกับพี่หมีบาวนะครับผมบอกเลยว่าไอ้รูปเนี้ยนะครับผมไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะมันสามารถกดให้ดูได้เลยครับว่า Ranger ออก skill เป็นท่าอะไรเดินนะครับโดนยิงกระเด็นนู่นนี่นั่นมันออก action ได้หมดเลยซึ่งผมมองว่าบางทีมันมีผลอยู่เหมือนกันนะทำให้เราได้รู้ว่าเวลา Ranger มันโดนหรือมันยิงหรือออก skill เนี่ยมันทำท่ายังไงนะครับตรงนี้คือพอเกมทำ teaser มาไม่ใส่เกียร์ปุ๊บโอ้โห งงครับว่า1เนี่ย buff ก็ ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าดูจากคลิปนะมันมี skill ปิ๊งขึ้นหัวอยู่เหมือนกันแล้วก็ยกลอยฉะนั้นเนี่ยไอ้ skill ปิ๊งขึ้นหัวแล้วยกลอยเนี่ยน่าจะเป็น skill ป่วนแน่ๆนะครับส่วน skill buff หรือ damage skill อันนี้ดูยากเหลือเกินนะครับไม่รู้จะมี damage ไหมเพราะว่าถ้าสมมติเดี๋ยวเราไปย้อนดูตัวของมูลนักปั่นคือตัวมูลนักปั่นเนี่ยเกมอวยนะครับผมก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเพื่อตัวของรอนเนี่ยเกมจะทำออกมาอวยได้อยู่เหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดได้ดูใน teaser เนี่ยเราเห็นว่ารอนยืนไกลแต่ว่าเคลื่อนที่ช้านะคือซอยเท้ายิกเลยครับแต่ว่าอยู่กับที่เหมือนเดิมผมว่าตรงเนี้ยถ้าสมมติของจริงออกมาแล้วมันยังซอยยิกยิกแต่ว่าไม่ได้ขยับไปไหนนะผมว่ามันจะกลายเป็นตัวที่ไม่ทันเก่งใช้คำว่าไม่ทันเก่งแล้วมันอาจจะตายก่อนก็ได้ครับเพราะว่าตัวมืดโหดๆเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่เดี๋ยวดูตัวนี้นะคือตัวนี้เกมอวยมากๆนะครับเพราะว่าเขามีการปรับนะครับในเรื่องของ damage พิษเนี่ยให้มันแรงขึ้นนะครับซึ่งพอใส่เกียร์อัปเกรดธาตุปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็แรงขึ้นจริงๆนะแต่ผมก็แปลกใจอย่างว่าเอ๊ะทำไมทำมาดูทรงๆจะทับทางกับตัวนี้ไหมแล้วก็เป็นธาตุแสงเหมือนกันนะครับซึ่ง โดยปกติไอตัวเนี้ยเมื่อมันยกลอยไปกลางอากาศปุ๊บ Ranger ตายได้เลยนะเพราะว่า damage มันถือว่าหนักใช้ได้ตามเกียร์ที่ใส่แต่ว่าใน teaser ของรอนเนี่ยมันดูมันยกลอยแล้วมันไม่ตายว่ะเราก็เลยคิดว่ามันจะมาเป็นทางป่วนอย่างเดียวเลยหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดมาป่วนอย่างเดียวไม่มี damage ไม่มี damage หลักไม่มี damage พิษ แล้วมี buff อย่างเดียวผมว่ามันอาจจะแย่นะแต่อย่างที่บอกต้องรอดูของจริง คือมันเลยกลายเป็นว่าผมมองว่าตัวรอนตัวเนี้ยอาจจะยังแบบว่าไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่อันนี้ผมใช้คำว่าถ้าเก่งเขาเป็นเก่งตามมาตรฐานเก่งก็คือเก่งแบบอวยให้เก่ง buff ให้เก่งเราไม่รู้ว่าจะมี skill แปลกใหม่มี skill พิเศษไหมอ่ะฉะนั้นเนี่ย ตัดสินใจง่ายขึ้นนะจะเปิด collabo ไหมชิองไทโยหรือจะเปิดตู้สล็อตไหมอันนี้ผมทำให้ ID หลักของผมเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าผมอาจจะต้องปั้นสล็อตขึ้นมาก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดู ID หลักนะครับ ID หลักผมยังไม่ได้ปั้นสล็อตเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยตัวเดือนหน้าจะเก่งนะครับแต่ตอนนี้คือผมคิดว่านี่ผมอุตส่าห์รีดหากบม่วงมานะ นะครับผมเลยคิดว่าผมน่าจะปั้นสล็อตมาเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยอาศัย ID อื่นๆนะครับฉะนั้นเนี่ยโอเคที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ combo ความสามารถแล้วนะครับว่าเกมจะเปลี่ยนทิศทางไหมซึ่งอันนี้ล่าสุดผมก็คุยกับทีมงานเขาบอกเขาก็คุยกับทางผู้พัฒนาอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย meta มันเหมือนจะซ้ำๆเดิมๆนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมผมก็เลยคิดเหมือนมาโคนอนว่าคิดว่าความสามารถ hyper ของตัวรอนนะครับรอนแสงตัวใหม่เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวหนืดและเกมก็น่าจะ buff ตัวหนืดเพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่อาจจะ comeback กลับมาไหมอันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามนะส่วนตัวเดาว่าเป็นแบบนั้นแล้วก็ส่วนของความสามารถ9ดาวเนี่ยอันนี้ต้องลุ้นว่า เกิดมีหยุด 5 เพิ่มเข้ามาด้วย หรือทะลึ่งทำเพิ่มและฟันความสามารถก็ดาวก็ไม่แน่นะผมใช้คำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวรอดูกันแต่ส่วนตัวอย่างที่บอกนะผมคิดว่ารอนอาจจะไม่ได้เก่งระดับ meta คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงเวลาของ meta แสงเพราะว่าออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วซอยเท้ายิกๆอยู่กับที่นะผมกล้าฟันธงเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวเก่งมันจะต้องมีความครบเครื่องในหลายๆจุดอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจนะทั้งเบาลงเบาล็อกหรือจะไปเปิดตู้ไหนก็เอาเป็นตามนั้นนะครับ ส่วน มีอะไรอีก ตัวปกติตัวปกติเดี๋ยวดูนิดนึงนะเพราะว่าล่าสุดเป็นไฟย้อนหลัง ไปอีกนิดนึงเป็นไม้ ฉะนั้นเนี่ยจะเข้าสู่รอบน้ำใช่เป็นรอบน้ำพอเป็น Ranger ธาตุน้ำปุ๊บไม่เก่งแล้ว Ranger ตัวปกติ2ตัวนะครับตรงกับรอบธาตุน้ำนะครับ ก็ น่าจะเป็นธีมเดียวกันเป็นธีมของเป็น lifeguard หรือเป็นเกี่ยวกับทะเลอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเกียร์เดือนหน้าเรื่องของเกียร์นิดนึงครับเดือนหน้าจะเป็นเกียร์ summer เกียร์ summer นะครับซึ่งเรา spoil ไปแล้วนี่ดูนะลีกผมนี่ขยับชัดเจนนี่ตั้งรับชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็ถือว่าตั้งรับชนะเยอะมากขึ้นนะอันนี้คือผมยังไม่ได้ทำสล็อตนะแค่เปิดด้วยเกียร์ชีองบอกเลยนะว่าตึงมากเกียร์ summer ทำชิ้นใหม่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนผมว่าผมเคยเห็นมีคนใส่เกียร์ แว่นตานี่แว่นชิ้นนี้ครับแว่นกันแดดปีกดาวจะกลับมาขายอีกครั้งอันนี้เป็นเกียร์ใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งมาเขามี skill บวกยกลอยเห็นไหมคือเหมือนต้องการจะทำ skill ยกลอยเนี่ยมาเพื่อที่จะขายเกียร์ชิ้นนี้ครั้งหรือคนที่มีแล้วก็อาจจะเอาไปใส่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยพอเกียร์ชิ้นนี้ออกมาแล้วในเกียร์ตกแต่งก็เหลือไอ้แค่อาวุธกับป้องกันเขาบอกเขาทำใหม่ชิ้นเดียวนะทำใหม่ชิ้นเดียวเดือนหน้าเกียร์ summer นะครับที่เหลือก็จะเป็นของเก่านะครับก็จะมีแค่อาวุธกับป้องกันและ ไม่มีอัพเกรดธาตุนะยกเว้นว่าทำค่าพิเศษทะลึ่งออกมาก็จะเป็นตามนั้นครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์ชิ้นใหม่จะเป็นไม่อาวุธก็ป้องกัน1ชิ้นเท่านั้นเพราะว่าแว่นออกไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูว่าเฮ้ยเกมจะใส่ skill บวกอะไรให้มันอวยกับตัวใหม่ไหมหรือตัวใหม่จะมี skill พิเศษอันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามไม่งั้นผมว่ารอนใหม่อาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเกียร์กับ Ranger น่าจะตัดสินใจได้ค่อนข้างจะ ง่ายขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน เรื่องของคลัง Ranger คลัง Ranger คลังเกียร์นะครับอันนี้ก็ไปถามคือเอาจริงๆผม feedback มาน่าจะมี2ปีแล้วนะครับคือเขาก็ยังไม่สามารถที่จะ รับปากหรือฟันธงว่าจะทำเพราะว่าผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเราคิดทางออกเป็นว่าให้คุณทำเป็นแพ็คขายใครต้องการขยายคลังเนี่ยอันนี้เป็นแค่คำแนะนำเฉยๆนะผมไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาจะยังไงคือก็แน่นอนแหละผมก็อยากให้ทุกคนได้ขยายคลังเหมือนกันพร้อมกันทุกคนแต่ว่าตอนนี้ความจุเกมมันค่อนข้างจะเยอะขึ้นมากๆแล้วก็ล่าสุดเขาก็บอกว่าเหมือนมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเยอะมากพอสมควร <laughs> ทำให้ปัญหาอื่นๆที่ตามเข้ามานะเช่นแบบบั๊กระบบนะครับหรือว่าโหมดต่างๆหมุนซึ่งไอ้โหมดต่างๆหมุนเนี่ยอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ข้อมูลล่าสุดอยู่เหมือนกันนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ก็แน่นอนครับอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่าเหมือนจะใช้เซิร์ฟเวอร์เดียวกันทั้งหมดของทุกเกมไลน์อ่ะใครเล่นไลน์เศรษฐีนะครับใครเล่น Idle Ranger ลองมาคอมเมนต์หน่อยผมไม่รู้ว่าเกมอื่นๆมีปัญหาการหมุนไหมแต่เกม Ranger มีแน่นอนอ่ะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นปัญหาของทางนั้นนะที่เขาจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องของ พวกนี้บั๊กขยายคลัง Ranger นู่นนี่นั่นครับผมใช้คำว่าก็คงต้องอดใจรอครับเช่นเดียวกันกับด่านยากนะครับที่ก็ เฮ้ยโหเป็นปีแล้วนะผมบอกว่าเป็นปีแล้วนะลืมหรือเปล่านะครับก็แน่นอนครับว่ายังไม่มีวี่แววจะขยายตอนนี้ก็จะไปขยายแค่อุ้ยไอดีหลักผมยังไม่ได้เล่นนะเนี่ยนะครับก็จะมีแค่ หอคอยนะครับที่ค่อนข้างจะอัปเดตได้ตลอดเวลาแล้วก็ทำค่อนข้างจะยากด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ผมใช้คำว่ารอนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับที่เขาแจ้งเข้ามาว่าการนำตู้บราวโคนี่ซารี่มาเนี่ยไม่ใช่ว่าเกมจะเจ๊งนะผมบอกว่า จะทำเหมือน Black Clover ไหมแบบเอา เหมือนเอาตู้กาชามาเต็มไปหมดเลยมาขายนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ดีก็โบกมือ bye bye เขาบอกไม่แน่นอนในเกม Ranger เนี่ยเขาเป็นแค่การทดสอบว่าเฮ้ยถ้าเอาตู้แบบนี้มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีในอนาคตก็ได้นะครับอันนี้คือทีมงานเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้ล่วงหน้านานเลยเหมือนเขารู้ล่วงหน้าแป๊บเดียวนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเขาส่งสคริปต์ให้ผมกับแมคโคนอตเนี่ยวันอังคารนะครับแล้วก็เห็นว่าไอ้นี่จะมาเมื่อวันพุธเราก็ spoil กันเลยเพราะว่ารู้กันแค่2คนที่เห็นสคริปต์อันนี้เขาก็ไม่ได้ด่าเลยนะเพราะว่ามันจะมาอยู่แล้วครับก็เลย spoil ไปเลยทันทีนะว่าไอ้ตู้นี้มาส่วนคนที่เปิดได้ก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็อนาคตนะคืออย่างที่บอกพอตู้แบบนี้มาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีมาอีกเป็นแบบบาวอีกชุดหนึ่งโคนี่อีกชุดหนึ่งแซลลี่อีกชุดหนึ่งหรืออาจจะเป็นรวมบอสไหมรวมเจมไหมรวมบูมูลไหมแบบเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมีครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของเกียร์นะเกียร์อะไรก็ตามที่เป็นของตัวเกมเน้นย้ำก่อนนะครับว่าอะไรก็ตามที่เป็นของตัวเกมเนี่ยก็อาจจะ comeback กลับมาขายได้อีกฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้บอกเลยครับทีมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าขอดับฝันนิดนึงเพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์ในลักษณะที่ว่า พี่เขาทำแบบนี้ collabo มีโอกาสที่จะเอาของเก่ามายำรวมกันไหมอันนี้คือดับฝันเลยนะครับเพราะบอกว่าความเป็นไปได้แทบจะไม่มีเหมือนกันอย่างที่ผมคิดนะว่าอะไรก็ตามที่มีลิขสิทธิ์หรือติดข้อกฎหมายเนี่ยอันนี้ตัดทิ้งไปก่อนเขาไม่สามารถทำได้แต่พวกที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น Ranger หรือเกียร์ของตัวเกมนะครับเขาสามารถที่จะทำได้ฉะนั้นเนี่ยก็เกมพัฒนาต่อยาวๆแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะรายได้อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นแต่เกมแน่นอนว่าพัฒนาต่ออย่างแน่นอนนะครับส่วน collabo อันนี้เอาทิ้งท้ายนิดนึงด้วยความที่ว่าทางฝั่ง Idle Ranger เนี่ยเขาออก7บาปมาก่อนอุ้ยเราก็คาดเดาเลยว่าโหย7บาปแบบเนี้ยน่าจะแบบว่า กลับมา rerun ไหมในเกม LINE Rangers ครับคือข้อมูลล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมเดียวกันเลยนับแยกกันทำโดยสมบูรณ์แบบแต่ว่าเกม Idle Ranger เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมใหม่ที่แนวมันก็ใช้คำว่าก็คล้ายคลึงกับเกม LINE Rangers เมื่อเทียบกับลายอื่นๆนะที่มันเป็นคนละแนวไปเลยแต่เนี่ยถือว่าแนวมันก็ใกล้เคียงกันนะครับก็คือมี ออก skill มีความสามารถมีนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็เลยบอกว่าเมื่อออกไปในเกม Idle Ranger แล้วเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะมาโผล่มาในเกม Ranger เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งหรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเสียดายอยู่เหมือนกัน7บาปเขาบอกว่าก็ยังมีลุ้นอยู่เขาใช้คำว่ายังมีลุ้นอยู่นะแต่ว่าไอ้ล่าสุดเนี่ยที่ แฝด5นะครับเจ้าสาวผมเป็นแฝด5เขาบอกว่าอาจจะไม่มาในเกม LINE Rangers อันนี้ก็ดับฝันไปหนึ่งแล้วนะเพราะเขาบอกว่าก็ไม่คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย LINE Rangers ชอบแบบนี้ด้วยเหรอก็ feedback กันไป feedback กันไปครับก็คิดว่าปีนี้เอาล่าสุดนะ rerun เรื่อง collabo นะครับเขาไม่การันตีละว่า collabo 3เรื่องที่เหลือของปีนี้เนี่ยจะมี rerun หรือเปล่าเรื่องที่เคยบอกว่าจะมา2เรื่องเปลี่ยนแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีการพลิกแพลงเปลี่ยนข้อมูลหรือเตรียมบิดหรือหลอกหรืออะไรก็ตามไม่รู้แล้วนะครับเขาบอกว่าไม่การันตีนะว่า3 collabo ที่เหลือเนี่ยจะเป็น rerun หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมยังคิดว่าน่าจะยังมี rerun สักเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าทุก feedback ในไลฟ์เนี่ยทั้งขอผม feedback ขอช่องอื่น feedback หรือว่าไลฟ์ทางการเนี่ยเขาจะยืนยันตลอดนะครับว่าให้ผู้เล่นเนี่ยมาบอกหน่อยว่าอยากเห็น collabo ไหนกลับมาหรือ collabo เรื่องใหม่ฉะนั้นผมเลยคิดว่าเฮ้ยปีนี้น่าจะยังมี rerun สักหนึ่งเรื่องครับส่วนจะเป็น7บาปไหมไม่รู้จริงๆเขาไม่สามารถบอกอะไรได้มากกว่านี้ฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นข้อมูลเกมก็ประมาณนี้ครับตู้กาชาก็ตามนั้นนะครับ ตู้เพิ่ม rate เนี่ยอยากได้ไทโยเปิดตู้นี้นะครับอยากได้ชิวงเปิดตู้นี้ของผมนี่ถือว่าออกอยู่อยากได้สล็อตเปิดก่อนได้ป่ะเปิดก่อนได้ก่อนนะไม่มีเสียเปรียบนะเพราะว่าตัวใหม่รอนผมดูแล้วดูทรงแล้วนะถ้าจะเป็นป่วนจริงๆผมว่ายังไม่เท่าสล็อตยกเว้นว่าเกมจะ nerf อีกครั้งหนึ่งหรือเปลี่ยน meta ไปทางตัวหนืดอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ขนาดนั้นครับส่วนตัวนี้ที่เอามา combo กับตัวบินนะซึ่งเรื่องบินเราก็คุยกับเกมว่าแบบโอ้ในคอมเมนต์เมื่อวานก็ยังมีอยู่เลยนะที่บอกว่าใช้บินดุเท่ากับตุ๊ดนะครับก็น่าจะตุ๊ดเกินครึ่งตำนานครับเพราะว่าเขาบินดุกันเต็มไปหมดเลยคือมันต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมครับและเกมก็ไม่ได้มีวี่แววหรืออะไรที่จะจัดการอะไรในเรื่องของการบินนะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นอีกแนวหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า มันจบเกมได้ไวพอจบเกมได้ไวปุ๊บเนี่ยก็จะตัดปัญหาเรื่องของแบบโอ้อาการ lag หรือแบบ Ranger ออกมาเยอะแยะจนค้างนู่นนี่นั่นนะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบินทั่วไปจะเล่นยากแล้วเพราะว่าเขาปรับป้อมไปแล้วนะครับแต่ว่าบินดุยังถือว่ายังใช้ได้อยู่แล้วก็ Ranger พวก combo ทางบินก็ทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วนะครับคิดเห็นยังไง Ranger ตัวใหม่รอนจะมาเก่งแค่ไหนต้องรอดูของจริงนะเกมนี้เน้นย้ำครับว่าเบื้องต้นเนี่ยเราดูหน้าดูตาก่อนนะครับแล้วก็ ต้องรอดู skill ดูความสามารถ9ดาวแล้วก็มารอดูการใช้งานจริงนะครับแต่อย่างที่เห็นเบื้องต้นครับว่า1คือมันดูจะแร่เยอะตามรูปคือมันแร่เยอะไม่รู้จะจริงตามนี้ไหมนะครับแล้วก็เคลื่อนที่อย่างช้าเลยครับซอยเท้ายิกๆแต่ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่เป็นไหวพริบแล้วไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันครับว่าโห meta ตัว damage มีแต่ไหวพริบว่องไวออกง่อยๆกระรอกแต่ว่าเดือนนี้ถือว่าไทโยออกมาใช้ได้อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าถ้าสุดท้ายรอนมาเป็นว่องไว จะเก่งไหมจะมี damage ไหมเกมจะพลิกกลับมาให้แบบว่องไวกลับมาโหดเหมือนเดิมไหมอันนี้ต้องรอดูแต่ดูเหมือนเบื้องต้นนะดูแล้วแบบว่าดูเห็นจุดอ่อนเยอะอยู่เหมือนกันก็เลยไม่คิดว่า อาจจะเป็นได้พักบ้างแต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวเกิดมีตู้อะไรแทรกเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดมีทุนอยู่ก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS นะกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android นะ Ranger Pass การ Ranger พิเศษนะครับอันนี้ต้องรีบจัดกันที่ร้านลุงเลยนะครับเพราะว่า เราใช้ Android นะ Ranger Pass กับ Ranger พิเศษนะก็จะต้องรับให้มันตรงระบบนะครับสนใจนะครับก็ทักแชทไปเติมนะครับแจ้งระบบนะครับแล้วก็แพ็คที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับที่ร้าน Lungyut Channel นะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงเติม Idle Ranger เห็นหลายคนเล่น2เกมนะก็ไปเติมกันได้ที่ร้าน Lungyut Channel ขอได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆทิ้งทวนกันนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ